เราเราจะไป ตะแบง ตำราโบราณไม่ได้ครับมีแต่จะ เราต้องเชื่อครับต้องเชื่ออย่างสนิทใจเลยละ แต่ว่าเซียนรุ่นใหม่นี่ถ้าขอออกความเห็นนิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้า มันมันจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับเซียนรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากจะได้พิสูจน์กับตัวเองเนาะ สวัสดีครับผมครับ มาแล้วครับผม อืมเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
มาตามคำสัญญา <laughs> มีธุระครับมาครับ ห้อยอยู่นะ ลองมาเทสดู
แปลเนี่ย
มีเฉลยมาฝากกี่ตัว
แปดตัวครับอาจารย์
อืม
เออ ต่ำเงี้ยเนี่ย
ลอง ลองเทสตบดู เถนที่กลับ นะครับเถนที่กลับ อยากให้ตกเลยเนาะ จะสองทุ่มตอนเนี้ย
ยังไม่ตกอ่ะอาจารย์
เออ ดูสิมันอ่อนมันแข็งพอได้ไหม น้ำหนักประมาณขีดครึ่งเนี่ย
ไปเช็คลั่นมาเลย
ไฟแช็กน่าจะไม่ ไฟแช็กมันก็เบาเกินดอก <laughs> ไฟแช็กมันก็เบาเกินดอกเนาะ
เออ เอาละขนาดนี้แล้ว
ไหนตรงไหนได้ยินเสียงไหน
นู่น
บ้านนู้นเลย ฝากไปปล่อยฝากไปปล่อยครับ เป็นร้อยตัวแล้วเนาะที่ฝากไปกันเนี่ยเนาะของพี่ด้วยอะ
โอ้
ปล่อยแถวบ้านไม่ได้ล็อกเหนียว
อืม
กลับไปอยู่ที่เก่าแล้วเนี่ย
ต่อสเปซสปาอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เออสองสเปซสปะ <laughs> บางทีก็อาจจะมีตัวดีก็ได้เลยเนาะที่เราปล่อยไปเลยเนาะ
อืม นี่ต้องมีแหละ แต่อยู่เรามันยังไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เออ ให้ปล่อยที่โลกที่เก่าอีกครับ ไม่ได้กินนกเลยครับเด้อต่อมาได้นะเอาไปปล่อย
เดี๋ยวครับอนุรักษ์อนุรักษ์
อืม
ขยายพันธุ์ต่อครับ ไปทำไป
ทำไมถึงรู้ว่าเอาไปปล่อยอ่ะเจ๊แดม
อืม
ทำไมต้องเอาไปปล่อยอ่ะ
โอ้ต้องปล่อยแล้ว ไม่ชอบแล้วก็ต้องปล่อย
อ๋อไม่ไม่ชอบ
อืม ไม่ขึ้นครับอาจารย์
อ๋อไม่ขึ้นเสียงไม่ดี
เสียงดีแต่มันไม่ขึ้น
โอ้ <laughs>
ไม่เผื่อไปได้เมียใหม่
อืม
ได้เสียงดีๆกลับมา
อืมแล้วแล้วคนสอนนี่เมื่อไหร่จะมีเมียสักทีเนี่ย
<laughs> ยังยังครับ
<laughs>
ยังครับยังยัง
เออโสดครับเซนแอมครับนี่ครับ
ยังว้าวุ่นอยู่ครับ ยังรีบมีไม่ได้เดี๋ยวว้าวุ่น
ติด ติดสอยห้อยตามผมมาสองสามปีแล้วครับเนี่ย วันหยุดวันอาทิตย์นี่
ต้องฉายแสง
เออต้องมาหาทุกวันทุกสองสามปีนะครับ
วันที่ต้องฉายแสง
ฟ้าฝนก็จะมาครับให้ตกเถอะเป็นเดือนแล้วครับไม่ไม่ตกมาเนี่ยร้อน
โอ้แรง แรงแรง
เย็นสบายครับลมพัดสบายเลยครับเพชรบูรณ์ครับอำเภอเมืองครับ ในณขณะนี้ครับดูนะฟ้าฟ้าแลบ ใจมันรักเนาะแสดงเนาะ <laughs> ใจมันรัก หาลูกหาเมียก็หามันดีๆเด้อ เพราะว่าโอ้ยออกต่อแต่นกอีกอะ
โอ้ เดี๋ยว
วันหยุดไม่ได้เลยออกต่อแต่นก
นกมาก่อนเนาะ
เออซักเสื้อซักผ้ามั่ง เวลาเวลาเมียใช้ทำกับข้าวนี่โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
เวลานัดพวกหมู่ไปต่อนกนี่โอ้โห
อืม
ห่อข้าวห่อปลาห่อกับข้าว
อืม
ไปกินกับเขาบนเด้ในป่า
อืม
ซื้อหมูไปเป็นโลครึ่งโลบนเด้
ตรงนั้นนะอาจารย์
เออ
<laughs> ตรงนั้นนะ
โอ้ยรถเครื่องนี่เนี่ยพี่ก็เจอเนี่ย
อืม
เนี่ยรถเครื่องเนี่ย เอาเอาไปพังหมด ว่าโอ้ยเอาไปต่อนกไปลุยพังหมด
อืม อืม เขาถึงมาให้ไปเลยนะทีเนี้ย
เออ มันก็พังจริงเนี่ยเนาะโหลุยไปใส่นกอะ
เอา เลยนะ
เป็นหลุมเป็นบ่อบึ้งบังบึ้งบังโอ้โหกลับเออ
ถึงก็ต้องเปลี่ยนยาง
เขาก็ด่าให้ดิแม่บ้านนะโอ้ ร้อยคนเด้เนาะแม่บ้านเนาะแหม
หนึ่งในร้อยให้เจอ
หนึ่งในร้อย นั่นแหละเวลา
อืม
เวลาหาแฟนก็บอกว่าพี่ชอบต่อนกนะบอกงี้เนาะ
อืมต้องบอกเขาก่อน
ไม่ต้องบอกเขาก่อนทำความเข้าใจเขาก่อนเด้
ไม่งั้นเดี๋ยวเขานั้นเนาะ
อืมเวลาหยุดขอพี่ไปต่อนกมั่งนะอะไรมาต้องพูดกับเขาก่อนเด้ก่อนจะมีแฟนนะ
เดี๋ยว กระป๋องน้ำติดเลยเลยพอดี
ติดเลยมาติดเลยปอกน้ำมา เฮ็ดให้น้องทีมงานไปใส่ครับอยากได้เถนจีกลับจังเลย อืมปราบนกฮูกงั้นนะ นก
เหมือนเขาดีครับจาน
นกรู้คอนพเนียด สุยปีกแป๊บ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 บนลงคอนเนาะ
อืม
แหมลงมุกเต็มตัวเด้ ตีผิดกันจังเลยนกรู้อ่ะ
จับนกเหนียวหมดครับ
อืม แล้วก็ชอบจังนกป่าเนี่ยมาอยู่ตามหลังบ้านคนน่ะเนาะ
อืม
เหมือนกับว่ามันอาศัยคน มันปรับพฤติกรรมใหม่นกอะ ตามหลังบ้านคนเนี่ยชอบอยู่จังเราไปใส่ก็หมาเห่ามั่งอะไรมั่งเนาะ
อืม
เออ
เราคิดว่าขโมยของว่าไล่
เออ เขาจะไล่ขับยิงเอาเด็กบางทีอะ เห็นนกคูอยู่หลังบ้านเขาว่ามีต้นไม้อยู่หลังบ้านเขาโอ้ยริ้วไปใส่เลยแล้ว
อืม
หมาก็เห่าบางทีเขาก็ไล่ออก
นกเลี้ยงไว้
นกเลี้ยงไว้เขาว่าแม่ครับสายเมืองอย่างนี้นะครับไปสายป่าก็อีกอย่างหนึ่ง
สายป่าก็เหนียวครับ
พะเนียดเยอะครับเยอะพะเนียดนะทำไว้ ทำไว้ใช้เองกับ น้องก็มาแบ่งไปใช้ครับ แบ่งไปใช้มั่ง นี่ครับผมโคมไฟบ้านอาจารย์หนุ่มครับผมช่องนกเขาใหญ่อเมืองเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับโคมโคมไฟ โคมไฟครับอันนี้เขาเอามาทิ้งครับ เป็นกรงบิน เนาะใช่เนาะใช่แอนเนาะ
กรงบินนกจุก
กรงบินนกหัวจุกครับเข้ามาทิ้งครับซี่มันหลุดก็เลย ไม่ได้เลี้ยงครับก็เลยเอามาทำเป็นโคมไฟซะเลย ลูกนี้อีกลูกนึงครับเนี่ย คนแก่ครับเอามาทิ้งไว้ไปต่อนกเขาใหญ่แล้วเจอครับผม ก็เลยเก็บมาครับเสียดายครับผม เสียดาย มาเอาพะเนียด มาเจาะ มาเจาะที่จับข้าวพร้อมใส่กระบอกน้ำพร้อม ใส่ไว้ให้เต็มเลยใช่ไหมข้าวกับน้ำอ่ะ
ใส่ไว้เต็มเลย
กินแต่ข้าวกับน้ำไม่ขัน
ไม่ขัน
<laughs> กินข้าวอิ่มก่อนนะเออ นะครับจวดทุกตัวครับ ทีมงานของเมืองเพชรบูรณ์ครับ นกต่อกี่ตัวอยู่บ้านเซนแอม
มีอยู่สามต่อครับจาน
สามต่อ
นกฝึกจะไม่ฝึกสองตัว โอ้
นี่ครับเครื่องใช้ไม้สอย ว่างๆก็มาทำครับ ลกครับลกนี่ครับลวดครับสั่งมาทำ ว่างก็ทำครับไม่ว่างก็
ทำ
ทำ <laughs> ครับเล่นนกไปด้วยครับมีการมีงานทำกันทุกคนครับ นี่ก็ อยู่กรมทางหลวงชนบทครับเซนแอม มือขวาครับ <laughs> ผมก็ขายลอตเตอรี่ครับ วันว่างๆครับเพิ่งจะได้ออกกัน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์วันเดียว
ฉายแสง
ฉายแสง แสงแรกเนาะหมานแสงแรกอะ
แสงแรกครับ
มืดหน่อยนะครับ มืดหน่อยครับผม ตอนนี้ก็เซียนแอมใกล้จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาถามความคิดเห็นเซียนแอมหน่อยครับ แม่ไม่รู้ว่าลำโพงดังชัดหรือเปล่า ผมกับเซียนแอมก็ ผมก็คิดว่าผมเป็นตัวแทนนะครับ ของ เซียนรุ่นใหม่ครับผม เซียนรุ่นใหม่ พูดถึงว่า เรื่องตำราโบราณนี่เชื่อไหม เชื่อครับผม เชื่อ เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตำราโบราณนี่ครับ เพราะว่าโบราณนี่เขา เขาได้ เขาได้ทดสอบมาแล้วเนาะเซียนแอมเนาะ
ใช่
เขาได้ทดสอบ เขาได้พิสูจน์กับตัวเองมาแล้วครับ
ลองมาแล้ว
ลองมาแล้วครับ อย่างสนับปีกกลมมนขาสั้นอะไรอย่างนี้ครับ เรา เราจะไป ตะแบง ตำราโบราณไม่ได้ครับ มีแต่จะ เราต้องเชื่อครับ ต้องเชื่ออย่างสนิทใจเลยละ แต่ว่าเซียนรุ่นใหม่นี่ถ้าขอออกความเห็นนิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้า มันมันจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับเซียนรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากจะได้พิสูจน์กับตัวเองเนาะ <laughs> พิสูจน์แล้วเป็นไงครับปล่อยปล่อยไปหลายตัวแล้วครับ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยครับ ฝึกก่อนขวบ ฝึกก่อนขวบครับ โอ้ผมนี่ก็รู้สึกจะสี่ห้าตัวแล้วครับ โอ้เล่นดีจังเลยครับ ฝึกใหม่ๆ ติดหมานดีจังครับ ที่ที่สถิติที่ปล่อยนี่มีตัวนึงครับสิบแปดแต้มครับ แล้วก็ปล่อย หยุดเอานกไปดื้อๆเลยครับผม ยังไม่เข็ดนะครับ ยังไม่เข็ด มีปีปล่อยทำไปอีก <laughs> ไม่เชื่อเอาจนแบบหนำใจเลยครับผม ฝึกฝึกก่อนขวบอีกประมาณสองสามตัวครับ ล่าสุดนี่ก็ไอ้ตาสวด เจ็ดแปดแต้มครับ โอ้เสียดายจังคารมดีครับ นี่แหละครับ ความคิดของเซียนรุ่นใหม่เป็นงี้ครับ ชอบตะแบงครับผม <laughs> จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับ แต่ตำราโบราณนี่
ต้องลองต้องลอง
ครับเจ๋งครับ ที่ที่ที่คนเฒ่าคนแก่เขา เขาได้บอกได้กล่าวมาครับ ต้องเชื่อครับผม ไม่เชื่อไม่ได้ แต่สำหรับ เซียนหัวใหม่อย่างพวกผมนี่ กว่าจะเชื่อนี่ก็ต้องลองด้วยตัวเอง <laughs> ก็ต้อง สูญเสียไปหลายอย่างครับผม ไปเซียนแอมกลับบ้านแล้วครับ
ครับผมจานมาเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ มาเอา
พรุ่งนี้เจอกันครับ
มาเอาของขลังไปแล้วครับ
ของขลังครับ ของแท้ของแท้
<laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับ
ครับผม
แกหยุดครับ แต่ผมต้องไปพิษณุโลกก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาครับตอนบ่ายๆ
ไปแล้วพี่
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ครับ ใจรักครับผม ไปแล้วครับ ทีมงานครับผม ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ